สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกีรติยา สิงห์โนน เลขที่4 ม.3/8 ชื่อเล่นชื่อ Nirin วันนี้หนูจะมาพูดเรื่องสรุปประวัติกติกาประโยคของกีฬาบาสเกตบอล บาสเกตบอลถูกคิดค้นในปี ค.ศ. 1891 โดยคุณหมอเจ เนสมิธ ครูสอนพละศึกษาในสหรัฐอเมริกา ตอนนั้นอากาศหนาวมาก นักเรียนไม่สามารถเล่นกีฬากลางแจ้งได้ เขาเลยคิดเกมใหม่ที่เล่นในร่มได้ เนสมิธนำตะกร้าลูกพีชเก่าๆ มาติดบนผนัง และใช้ลูกบอลธรรมดามาโยนลงตะกร้า กติกาตอนแรกมีเพียง 13 ข้อเท่านั้น และเกมนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว หลังจากนั้นบาสเกตบอลแพร่กระจายไปทั่วสหรัฐและทั่วโลก จนกลายเป็นหนึ่งในกีฬายอดฮิตระดับสากล ในปี 1936 บาสเกตบอลถูกบรรจุเป็นกีฬาทางการในโอลิมปิกครั้งแรกที่กรุงเบอร์ลิน ปัจจุบันบาสเกตบอลเป็นกีฬาที่มีผู้เล่นและผู้ชมมากที่สุดชนิดหนึ่ง และยังพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งรูปแบบการเล่นอุปกรณ์ และการแข่งขันอาชีพอย่าง NBA 1. จำนวนผู้เล่นในสนามจะมีทีมละ 5 คน รวมเป็น 10 คน ผู้เล่นสำรองสามารถเปลี่ยนตัวได้ตลอดเมื่อเกมหยุด 2. เป้าหมายของเกมคือทำคะแนนโดยการชู้ตลูกลงห่วงทีมที่ได้คะแนนมากที่สุดเมื่อหมดเวลาเป็นฝ่ายชนะ ยิงนอกเส้นสามแต้มเท่ากับ 3 คะแนน ยิงในเส้นสามแต้มเท่ากับ 2 คะแนน ยิงลูกโทษเท่ากับ 1 คะแนน 3. การเดินและเลี้ยงบอล ผู้เล่นต้องเลี้ยงบอลทุกครั้งที่เคลื่อนที่ ถ้าเดินถือบอลเท่ากับเดิน Traveling ถ้าตีบอลสองครั้งหลังหยุดเลี้ยงเท่ากับ Blocking Dribble และต้องไม่ถือลูกเกิน 5 วิเมื่อถูกป้องกัน 4. เวลาเล่นบาสมาตรฐานแบ่งเป็น 4 ควอเตอร์ ควอเตอร์ละ 10 นาที และมีเวลา 24 วิในการทำเกมบุก ถ้าหมดเวลาแล้วยังไม่ยิงโดนห่วงถือว่าเสียบอล 5. ฟาวล์ การผลักดึงตีตบหรือชนแรงๆ ถือว่าฟาวล์ ถ้าถูกฟาวล์ตอนกำลังยิงจะได้ยิงลูกโทษ ผู้เล่นคนหนึ่งฟาวล์ครบ 5 ครั้ง จะถูกออกจากเกม 6. กติกาเขตแดนหลังจากได้บอลในแดนรับ ทีมต้องพาบอลข้ามครึ่งสนามภายใน 8 วิ ห้ามส่งบอลย้อนกลับไปแดนหลังอีก หรือที่เรียกว่า Backcourt Violation 7. การทุ่มบอลเข้าเกมหลังจากบอลออก หรือมีการทำแต้ม จะต้องทุ่มบอลเข้าในเวลา 5 วิ ไม่งั้นจะเสียสิทธิ์ทั้งหมด คือกฎกติกาที่ต้องทำตาม ประโยชน์ของกีฬาบาสเกตบอล เสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย ช่วยพัฒนากล้ามเนื้อแขนขาลำตัว เพิ่มความฟิตความอึดและระบบหัวใจหลอดเลือด 2. พัฒนาความเร็วความคล่องตัว และการประสานงานต้องวิ่งเลี้ยงบอลเปลี่ยนทิศเร็ว ทำให้ร่างกายตอบสนองดีขึ้น 3. ช่วยเพิ่มสมาธิและการตัดสินใจบาสเป็นเกมเร็ว ต้องคิดไวทำไว ทำให้สมองฝึกการวางแผนและตัดสินใจในความแม่นยำ 4. ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม สอนให้รู้จักแบ่งบทบาท สื่อสารและช่วยเล่นเพื่อเป้าหมายอย่างเดียว 5. สร้างวินัยและความรับผิดชอบ ต้องซ้อมสม่ำเสมอ รู้กติกา และควบคุมอารมณ์ระหว่างแข่ง ขอบคุณค่ะ